สวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่เป็นไผ่ข้าวหลามเปาะค่ะ ช่วงนี้สังเกตต้นพันธุ์นะคะ ค่อนข้างที่จะใบน้อยเลย เพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงฤดูหนาวเต็มตัวแล้วนะคะ ต้นพันธุ์ในหลาย ๆ ตัวนะคะ ก็เริ่มเปลี่ยนใบผลัดใบใหม่ ใบเริ่มร่วงนะคะ ไผ่ข้าวหลามเปาะเป็นไผ่ที่นิยมปลูกใช้ลำไปเผาข้าวหลามค่ะ มีพี่ๆจากหลายพื้นที่เลยนะคะ สอบถามต้นพันธุ์นำไปปลูกค่อนข้างเยอะค่ะ มีทั้งแบบมารับที่หน้าสวนและก็แบบจะส่งออนไลน์ ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่บ้านโคกขุนสมาน ตำบลอิสาณ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ชุดนี้ พี่ๆท่านใดสนใจต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามเปาะนะคะนำไปปลูกสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ